ไปนั่งรถเพลิงกันเนาะ เพลิงตามสนองโยน งานกินเลี้ยงกีฬาบ้านหนองกุงนะครับวันนี้ก็ลงชุด แปดคูณหก ต้องขอบคุณพี่พญาเอกและก็ ทีมงานเคียงหมูแล้วก็ ทีมงานคุณชายใหญ่นะครับที่ ให้โอกาสเรามาสร้างความรำคาญครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่วงการติดตั้งอยู่นะครับติดตั้งระบบ นักกล้องซีเลอร์ก็เมียนเอาตลาด
โอ้ยชื่อกบาล เจ็ดมวย
อยู่นอตเบอร์สิบมาคือเมียนน่ะ នោះស្លាករយចារเป็นหนังสลิง ฮะ กลางบุญ
เด็ดពីគឺមិនមែនលោកតាថាខៀបថាលោកតាតាំងក្រៅលឺលឺទៅតានេះឲ្យតាំងក្រៅឲ្យតាំងក្រោយព្រៀងគឺទៅលឺហើយណោះ បងដេកលក់ទៅតែតាមបងឆ្លងវា
เออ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  คุณสมาอันเจอญาคุณครูตูดนายเนยโจโมปีปูลพนม
เลือกสระรบแล้ว ปรำทองเนาะตัวด้วย
คุณสมอันเจอคุณครูตูดนายเนยโจโมปีกำปูลพนม คุณสมาอันเจอญาคุณครูทมนายเนยโจโม
ปากกาบังเรื่องด้วยหน่อย
เลือกใจตรงนอเลยจัน
ปีอามาเปือย
เลือกบอตรงนอเลย
คุณสมอันเจอคุณครูทมนายเนยโจโมปีอำเปือยคุณสมาอันเจยคุณมาสายโจโมปีจองอาสนกเออเออเออ
เอาตู้ตัวไหนก็มา
អើយចកមូពីចងអើយស្រុកអើយគុណអំបទុំមហាបទុំអយអូនអេងច្រៀងរមទូចតាមសពគួរសនាតាលឺសំលេងបងណាយនៅទ្រង់នៅនៅពុំបានថាអយញរអងអាទៀងប្រានណាយនៅកណ្ដរលីងតាមទៀងអាគីអូនេះក្របាបងអើយយនៅកណ្ដរលីងតាមទៀងអាគី โมเนอแมวบางโอนกรุบเนี่ย จูบเฮยรีจูนนะอยู่น้อยจูบเฮยนอมารีจูบ ว่าจูบเฮยรีจูนนะอยู่น้อยจูบเฮยรีจูนก็ทาจูบหนึ่ง บางพูนนะบาจูบเวลีนอมากระสงัด
ประมวยพอ
มาจูบหนึ่งบางพูนนะอยู่ในบาจูนเวลีกระสงัด ก็ทาบากู ตากู
ไปนั่งรถเพลิงกันเนาะ เพลิงตามสนองดียน
รถเพื่อนเราเรา
หน่อย
พี่ก้องเปิดใหม่
ได้เหรอได้